ผมณพวงเชิญยิ้มครับ จากจำรวจหน้าม่านหรือก่อนบ่ายคลายเครียดณพวงเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นศิลปินที่ใช้แรงงาน แบบว่าขนาดเป็นหัวหน้าคณะลิเกยังเป็นพระเอกลิเกจับกังเลยอ่ะคือเราทำงานมาตั้งแต่เด็กฮะใช้ร่างกายมาเยอะมากพออายุสูงๆเข้าโอ้โหมันปวดนู่นปวดนี่ ปวดแบบทรมานนะครับ นอนหลับต้องปล่อยให้หลับไปให้เผลอหลับไป แล้วตื่นขึ้นมาก็ปวดใหม่ไอ้ที่มันปวดมากๆคือเอวฮะเอวเขาเรียกบ้านผมเรียกตะเบ็ดเหน็บพอมันปวดแบบปวดมากๆแล้วมันก็ล้าวลงมาขาเลยอ่ะคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือ ปวดแล้วก็มันปวดทุกเวลาบางทีแต่บางทีมันก็เบาๆลง เดี๋ยวมันก็กลับมาปวดอีก มันไม่หายเลยไง เขาแนะนำมานะเขาบอกว่าพอเราทาปุ๊บมันจะรู้สึกเย็นใช้เวลาสัก 2-3 วันน่ะ มันก็ค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้น นี่ผมสังเกตดูว่ามันหายไปเลยอ่ะจ้ะรู้สึกสบายคนไม่เป็นตรงเอวเหมือนน้ำพวงก็ต้องเป็นที่อื่น ที่คอที่ไหนก็ตามทีนะ ยังไงก็อย่าปล่อยให้เป็นนะครับ ป้องกันไว้ก่อนเนาะถ้าเป็นแล้วมันทรมาน มันหายยากพวกเนี้ยอย่าให้ถึงก็ต้องผ่าตัดเลยเนาะป้องกันไว้ก่อนนะรุ่นเราเนี่ยมันเป็นง่ายนะ ผมก็อยากจะแนะนำเนาะทายะ รุ่นน้ำพวงนี่เป็นกันหมดละนะลองเอาไปใช้ดูนะ รับรองได้ผล
สวัสดีครับผมอาชีสิงห์หล่อครับตอนนี้อายุก็ หลักห้าแล้วฮะมี อาการปวดที่สะบักหลังสะบักมันขัดอ่ะ มันเจ็บมันปวดทรมานเนี่ย มันร้าวไปหมดเลยเนี่ยตั้งแต่จักแร้เนี่ยหลังเนี่ย บางทีมันก็ย้าย มาขวาบ้างมาซ้ายบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นสะบัก พอเป็นนานๆแล้วมันก็ เหมือนกับแบบ มันมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจอ่ะมันเจ็บปวด มันก็จะรัดเข้ามาที่ทางซ้ายเนี่ยรัดมานี่ หนักๆเข้าก็ขึ้นคอเนี่ยก็เคยไปนวดนะนานแล้วล่ะเคยไปนวด นวดก็มีผ่อนคลายบ้าง หายสักพักนึงก็เป็นอีก มี พรรคพวกแนะนำมาบอกว่าน้ำมันทายะเนี่ยทาแล้วจะผ่อนคลายคลายเส้น ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามัน สบายดีมีความเย็นนะมันเย็นๆแล้วก็มันซึมเข้าไปลึกๆทำให้สบายและกลิ่นมันหอมด้วย กลิ่นหอมสบายมันเหมือนกับ นวดไปทาไปเนี่ย แล้วผ่อนคลายไปด้วย เป็นกำลังใจให้นะครับว่าการเจ็บป่วยคนเรานั้นมันหนีไม่พ้นหรอกครับนะฉะนั้นแล้วคนเราที่เราเจ็บแล้วเนี่ยมันเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บกระดูกเจ็บอะไรแล้วแต่เราจะมีความกังวลฉะนั้นแล้วผมอยากจะแนะนำว่า นะฮะน้ำมันทายะนี่ครับจะช่วยท่านได้ เป็นบุญครับบอกบุญต่อกันนะครับอันนี้โอกาสดีครับฝากไว้ด้วยครับน้ำมันทายะครับทาแล้วผ่อนคลายแล้วทาแล้วเส้นเอ็น มันจะผ่อนคลายไปเรื่อยๆแล้วจะหายเองครับ
สวัสดีครับผมหลุยชวนชื่นนะครับผมเป็นคนที่เล่นกีฬา หลายชนิดมากผมก็เลยจะมีอาการเรื่องกระดูกเรื่องกล้ามเนื้อแต่สุดท้ายเนี่ยที่ผมเป็นหนักสุดก็คือตอนนี้ผมเป็นผังผืดเกาะที่หัวไหล่ผมก็ต้องกายภาพนะฮะใช้ยาทีนี้ เราก็ไม่อยากกินยามากเพราะว่าเรากลัวมีผลใกล้เคียงกับเรื่องร่างกายของเราอีกแขนเราเนี่ยจะไม่มีกำลัง ในแนวตรงนะฮะไม่สามารถยกของลักษณะนี้ได้มันก็เลยทำให้เกิดปัญหามากนอนก็บางครั้งพอนอนปุ๊บจะปวดมาก เราต้องมาขยับให้มันคลายหน่อยแล้วถึงจะต้องนอนต่อได้สามารถตื่นได้ในขณะที่ปวดเลยอ่ะพอมันปวดมากๆมันก็จะขึ้นมาถึงนะฮะเส้นนี้ที่ขึ้นคอแล้วก็เส้นที่ปวดหลักสุดของการติดหัวไหล่ก็คือจะเป็นเส้นที่ตรงสะบักล่างนะฮะแล้วก็สะบักด้านหลังมันจะปวดตลอดเวลา มาเจอน้ำมันของทายะเนี่ยก็มีคนแนะนำมาแล้วเขาก็ใช้แล้วเขาก็หายจริงเพราะว่าอยู่ในวงการด้วยกัน เราก็ลองมาใช้ผมใช้เพียงประมาณ20วันก็ใช้อยู่ประมาณ3ขวดนะฮะประมาณ3ขวดนะครับก็ดีขึ้นนะฮะเพราะว่าผมก็อยากหายผมก็เลยใช้เยอะหน่อยนะฮะแต่ผมว่าการใช้นะก็ใช้ตามอาการแล้วกันให้เรารู้สึกว่าใช้แล้วเราได้ผลกับสิ่งที่เราใช้นะครับ ปวดกับร่างกายเรื่องเส้นเอ็นเรื่องกระดูกนะฮะเรื่องไขข้อต่างๆเนี่ยมันทรมานจริงๆนะฮะลองใช้ดูครับนะฮะลองเอาไปใช้แล้วก็อยากให้ใช้จริงๆด้วยเพราะว่ามันมีผลกับร่างกายเลยจริงๆผมใช้มาไม่ถึง20วันผมรู้สึกว่า มันจะดีขึ้นมันดีขึ้นเลยฮะแล้วก็มีอนาคตที่จะหายได้ด้วยครับฝากไว้เลยครับ น้ำมันทายะครับ